เกยหั้นแหละ หักรอท่าเสา
อืม
เดี๋ยวนี้ยังบ่มีเสา
อื ม ก็สาวก็ยังออกมาเนาะ
โดย
อ่าเงินอันเรื่องที่นี่นะคือว่าเงินจุบแล้วเพิ่นจ่ายเงินจุบได้นี่เพิ่นสิเอาตอนนี้เลยบ่ให้หรือว่าจั่งใดเพิ่นสิวัดให้ใหม่บ่
เพิ่นอันแบบว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นขายอันที่ตัวนั้น ได้ขายที่ตัวนั้นแล้วเพิ่นสิมาซื้อตัวนี้แทน
อ๋อซื้อซื้อเอาหม้องอยู่เลยบ่หรือว่า
โดย
หรือว่าวัดแทกเอาใหม่
เอาหม้องอยู่เลย
เอาหม้องนี้เลยวัดตัวนี้เลยเลย
โดย
อ๋อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกวันนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทางอ่าสาวเทืองเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามื้อนี้เดินทางขึ้นมาซื้อที่ดินเนาะให้ทางอ่าแม่ตู้แก้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิถามไถ่ทางอันอ่าเอื้อยเทืองเพิ่นก่อนหรือว่าทางสาวเทืองเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่มื้อซื้อผ้ากระตุ้มกระจาดมากะยังบ่ทันได้ขึ้นมาเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามาแล้วก็เอาถามไถ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยพาพาเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังแต่ทางหน้าวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่พอเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสิบแผ่นที่ว่าบ่แสนซื้อมาให้เพิ่นมื้อนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้เนาะเฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนี่เนาะโอ้เฮ็ดหยังผู้เพิ่นเข้าไปอยู่ยังพุ่นเออโตสบายดี
สบายดีเพิ่นนะลูก
สบายดีดู
สบายดีแน่
สบายดี <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหยังกันน่ะ
สบายด
โอี้โดยโดยสบายดีเนาะอ่าไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวพากันไปนั่งอยู่โฮมซะก่อนพี่น้องเอ้ยยังจะอันนี้หมกม่วงบ่นี่
มะม่วง
เออหมกม่วงเนาะโอ้หน่อไม้กาบหน่อไม้อันนี้เนาะ
กาไม้พวกหนอ
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยโอ้ปลาโตเต็มเลยอันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยมึงแน่อืมโตยังสิเอาไปขายบ่หรือว่าได้นี่
ไปขาย
โอ้สิเอาไปขายโดยพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่มาเพิ่นหั่นน่ะ
ว่าหาสิบ
ห้าสิบ
โดย
อืมห้าสิบพันเนาะ
โดย
อ๋อว่าจะเอาไปขายติ
โดย
ยังบ่ทันเอาไปบ่
ยังบ่ตาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา
อ๋ออ๋อบ่ตาเพิ่นสิเอาแล้ว
โดย
โอ้อย่ามือแก่กินได้หั่นเนาะ
โดย
<laughs> โดยอาศัยไม้อยู่ห่ะอ่าอยู่กับไผนี่
อยู่กับผัวกับลูก
อืมบ่ก็อยู่มื้อนี้เนาะบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปเวียกบ่
เพิ่นเจ็บตาเพิ่น
เป็นหยังคือเจ็บตา
ไปหาหน่อไม้นำนั่นแหละก็เพิ่นไม้เพิ่นถังตา
อืมไปหาหน่อไม้หน่อไม้ทางตา
โดย
แล้วเจ็บเนาะ
โดย
โอ
มือ้ตาจนบ่ขึ้น
หนีบตัวนี้ใส่อีกอยู่นี่นี่หนีบเด็ดสิ บ่ลิ้นผ้าเด้อ โอ้สบายดีอยู่อีหล่ะมันยังน่ะก้านยังอะน่ะ
สบายดีเพิ่นนะลูก
สบายดีเป็นบ่ตุย่าอยู่ เออ เป็นเอาไว้กำลังสิเฮ็ดหยังจ้ะเฮ็ดครัวบ่
โดย
อ๋อกำลังสิเฮ็ดครัวพี่น้องเนาะ
เห็นครัว บ่มีตะปู
อ่า บ่มีเล็กตะปู
โดย
อ๋อ โดยโดยนั่งอยู่นี่ล่ะ บ่ดื้อเด้อ
โดยลูก โดย
โอ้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 ลิ้นผ้าเด้อ มันสิมันมันสิบาดมือเด้อ เสียงไว้ก่อนเนาะ เอ่อมื้อนี้ มื้อนี้อันอ่า ไปตู้แก้วเพิ่นสิมาอยู่เป็นหมู่หลายบาทนี่
โดย
เอ
ดีใจแล้วเพิ่นมาอยู่เป็นหมู่ก็ได้
อพี่น้องเอ้ย แม่นเพราะว่าที่ได้พากันมาวัดชื่อที่ที่ให้
โดย
อ่าใกล้กันกับทางกันสาวเทืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
เออไปไปไปดินไป
ดีใจนำเพิ่นแหล้ว
มันจะพากันไปดินไปเว้าคุยกับแม่เจ้าก่อนไปบ่ดื้อเด้อ
พายหลาไปลิ้นไปลูก
เออพากันไปดินก่อนเด้อ
ลุกลุกไปลิ้น
อ่ายังบ่ทันได้มีน้ำเนาะน้ำบ่ทันได้มี
ยัง ยังบ่มีบ่าว
เออบ่ดินน้ำเด้อ บ่าวก็บ่ได้อ่าซื้อกระต้มขนมมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ยเพราะว่า อ่าตอนแรกน่ะมาเบิ่งดินน่ะจักสิว่าว่ามันมีสองหม้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้เตรียมมา
โดย
อ่าบ่ดินนะฮัมเด้อบ่ดินไม้บ่าวเด้อ
เฮ้ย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 
อืม
บ่ลิ้นลูกบ่ลิ้นผู้ผู้ผู้ถูหญ้าเพิ่นแน่
ทุญาเด้อ
ถ
เอูอ <laughs> คือดูไอ้คำใบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ <laughs>
อ่าแบบนี้แหละดูไอ้คำใบอยู่ที่ว่าทางบ้านมีตู้พันธุ์เพิ่นผู้
อ่า
อ่า อ่าเป็นจะได้เรื่องที่เรื่องทางนี่เพิ่นมอบให้แล้วบ่เพิ่นโอนให้เจ้าแล้วบ่
ยัง
อ่า
ยัง คือว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดไปแต่ดินให้ได้ยินเพิ่นว่าแล้วยังเงินครึ่งหนึ่งเพิ่นว่า คันได้เบิดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นว่า
อื ม ยังนึงยังเงินครึ่งหนึ่งอยู่ได้น่ะ
โดยยังหมื่นห้าเพิ่นว่าได้ละหมื่นห้าเพิ่นว่า
อืมอ๋อที่ที่ของเจ้าอยู่พุ่นน่ะ มันบ่นั่นบ่ราคามันบ่บ่ส่ำกันบ่
ก็ที่ของข้อยอยู่เพิ่นก็สามหมื่นคือกัน
สามหมื่น
โดย
แต่ว่าคันมามามันมาอยู่นี่น่ะเพิ่นให้เพิ่มเงินอีกบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นจ่ายแล้วหมื่นห้ายังหมื่นห้าก็สามหมื่นเท่ากันนั่นแหละ
อ๋อถ้าเพิ่นจ่ายอยู่พุ่นเบิด
โดย
ถ้าจ่ายอยู่พุ่นเบิดแล้วเพิ่นจั่งสิเอาให้อ๋อ
โดย
โดยโดย
อยากเป่า
อืมบ่เล่นน้ำเด้อ
อยากลิ้นโอ้
อ่า
ย โอ้เบิ่งดูอยากได้
อ่าแถวนี้มีร้านค้าอยู่บ่ ใกล้อยู่บ่แถวนี้
บ่มี
บ่มี
โดย
เอ่อบ่เล่นไม้น้ำเด้อ
หั่นน่ะ
เอ่อเอาเอาเงินเนี่ยเอาเอาเงินนะเอาเงินซื้อขนมไป เงินซื้อขนมไป
ผู้ถูไปผู้
เออทุกยาวเด้อ
ถูหญ้า ถูหญ้าผู้ถูหญ้านำบ่าวผู้
อ่าทุกยาวเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าเบิ่งเงินก่อนมีเงินบ่เนาะนี่ อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเงินก่อน อ่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเอา
ทุแน่ลูก
เออทุทุยา
อันนี้ทุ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 
ให้น้องเจ้านี่ เออให้น้องเจ้าเด้อุ
ท ทุนะลูก
เออว่าบ่ดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อ
ให้น้องไว้ไหม
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน ไปยังน่ะไปยังอ่ะ ฮะ
บอกเพิ่นไว้ใบยัง
ไปยัง ฮะ จักอยู่บ่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เจ้า
บอก
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เออบ่ได้ไปโรงเรียน
หากันสามปี
<laughs> แล้วก็สามปีเนาะ
โดย
เออซื้อเป็นอยู่บ่นี่ ซื้อเป็นอยู่บ่นี่ร้านค้าบ่มีบ่อยู่แถวนี้
แต่บ่มีร้านค้าบ่มีใกล้ๆโดย
อ่าอยู่ไกลเนาะ ในบ้านเพิ่นเด้เนาะ
โดย
ดีใจบ่ ซื้อนมบัดนี้
ซื้อนม ไปหาพ่อไป
อ่าซื้อนม อยู่นำพ่อเจ้าเด้อ
ไปหาพ่อไป
เออ <laughs> เพิ่นอยากดื้อแน่พี่น้องเอ้ยเนาะตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
หาพ่อเด้อลูก โดย
อ่าไม้ตอกน้ำมื้อนี้ก็โอ้โตสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้คือเห็นเกาะหยังออกมาอีกนี่
ดื้อ ว่าว่าอยากเกาะเกยและหักรอท่าเสาเดี๋ยวนี้ยังบ่มีเสา
อืม อื ม เกาะเสาก็ยังออกมาเนาะ
โดย
อ่าเงินอันเรื่องที่นี่ก็คือว่าเงินจุบแล้วเพิ่นจ่ายเงินจุบแล้วนี่เพิ่นสิเอาตอนนี้เลยบ่ให้หรือว่าจั่งใดเพิ่นสิวัดให้ใหม่บ่
เพิ่นอันแบบว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นขายอันที่ตัวนั้น ได้ขายที่ตัวนั้นแล้วเพิ่นสิมาซื้อตัวนี้แทน
อ๋อซื้อซื้อเอาหม้องอยู่เลยบ่หรือว่า
โดย
หรือว่าวัดแทกเอาใหม่
เอาหม้องอยู่เลย
เอาหม้องนี้เลยวัดตัวนี้เลยเลย
โดย
อ๋อ
ได้ยินเพิ่นว่าแนวนั้น
โดยโดยว่าแล้วก็
เอาแล้วไปลิ้นไปลูกไป
อ่าเงินยังตอนนั้นน่ะยังบ่ทันได้เงินเบิดเนาะเพิ่นก็เลยยังให้เราอยู่ไปก่อน
ยัง โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนั้นก็ อ่าเพราะว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาอยู่เอ้าที่บ่เตียงซื้อให้ตะกี้อันนั้นเนาะ
แม่น
เอ่ออยู่หม้องใดอะนะว่าว่าใจคือบ่รู้เนาะ
อยู่พู้นอยู่ในเลยอยู่หวังอันมันมีกกขามนะ
เอ่ออยู่ใกล้กันบ่กับบ่เก้าเพิ่น
คนละภาคทางกับแบบ
คนละภาคทางบ่
โดย
อ๋อ
สมมุติบ่าวเก้าอยู่ซอยข้างนี้ ข้อยละอยู่ข้างนั้น
อืมอันอันผู้เจ้าผิดกันน่ะผิดกับไผน่ะ
ผิดกับลูกชายเพิ่นอันผู้กลมันหั้นแหละ
อ๋อผิดกับลูกชายเพิ่นหั้น
โดย
แล้วแล้วก็เลยเพิ่นน่ะให้มาอยู่นี่ก่อนเนาะ
โดย
อ๋อ ก็เลยออกมาอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย ที่แรกว่าโอ้ยังบ่ทันได้ย้ายแล้วบ่มีเงินว่ะ
อืม
เพิ่นให้ออกแต่โดนแล้วนะแล้วบัดยังบ่ทันได้มีเงิน
อื
บ่ทันได้มีเงินย้ายออกมา
ม
แล้วฝากนะ
โดย
แล้วบัดนี้แหละพอดีผิดกันเลยแล้วเพิ่นบอกให้ย้ายเลยบัดนี้
ก็เลย อืม
ผิดกันแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยออกไปอยู่พุ่นแล้วว่ะ แล้วก็ ก็ข้อยก็เลยว่าออกไปอยู่จั่งใดยังบ่ทันได้มีดินยังบ่ทันได้มีเงินย้ายเรือนข้อยเลยว่าซี้
อื ม
บ่มีก็ย้ายไปโลดเพิ่นว่า แล้วบัดนี้แล้วข้อยเลยลงไปอยู่อันดินเขาเจ้าอยู่นะหั้น ม้างเรือนแล้วลงไปอยู่พุ่นซ้ำๆได้มีดินอยู่
อื ม
ก็เลยพ่อบ้านพ่อใหญ่บ้านเพิ่นบัดเห็นเห็นข้อยลงไปอยู่ตูบอยู่ในหั้นเด้ระหว่างอันเตาสองหน่วยนั่น แต่เพิ่นว่าสูอยู่แบบนี้บ่ได้แล้วไปไปอยู่ที่กูก่อนเพิ่นว่าซี้เพิ่นก็เลยให้มาอยู่ที่เพิ่นก่อน
อื ม ทางรัฐบาลเพิ่นก็ดีได้พี่น้องเนาะเพิ่นให้มาอยู่มาก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นก็ดูแลทางลูกบ้านดีอยู่บ่แล้วก็เนาะอ่าเบิ่งแยงดีอยู่ถ้าใกล้
โดย และแล้วบัดนี้อยู่ที่
หม้องใดที่ว่าเพิ่นให้อาศัยอยู่ก่อนได้ก็อาศัยพี่น้องเอ้ย
โดย
อา
แล้วบัดนี้เราอยู่ที่เพิ่นแล้วเพิ่นว่าโอ้ยยังอันเรือนก็ยังบ่ทันได้มีเหล็กตะปอกตะปูยังบ่ทันได้มีช้างพ่อใหญ่เอ้ยว่ะก็เลย
อืม โดย
อีกอย่างก็ย่อผู้เดียวก็บ่ได้บ่มีเงินเพิ่นก็เลยให้อันลูกบ้านเพิ่นมาช่วยกันย่อ
อา อืมอันนี้ช่วยเพิ่นช่วยบ่
โดยเพิ่นช่วยย่อซื่อนะช่วยซื่อ
อ๋อ ช่วยย่อให้หยังแล้วเราเฮ็ดต่อเติมใส่บัดนี้เนาะ
โดยก็เลยเฮ็ดเองมุงเองบัดนี้มีแต่เพิ่นช่วยย่อ
อืม อืมแต่แต่เมื่อก่อนน่ะผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหยังนำแหน่เจ้าครอบครัวเจ้า
ก็เพิ่นก็บ่ได้ช่วยหยังแล้วมีแต่ว่าเพิ่นอัน
มีแต่ที่บ่
แม่น
เรือนชานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้บ่แต่ก่อน
บ่
อืมยังบ่ได้มีหยังนะว่าแล้วก็เนาะ
ยัง
เออบ้านเจ้าบ้านเจ้าเองได้บ่อยู่นี่น่ะหรือว่าแนวใด
บ่บ่แม่น
อ้าวบ้านเจ้าอยู่ไสแต่ก่อน
บ้าน บ้านเกิดข้อยน่ะบ้านปะไหล
บ้านปะไล
โดย
บ้านปะไลอยู่ทางใด
อยู่ทางบ้านเมียบ่าวอิหยังบ่าวจิตบ่บ่าวซะ
อ๋อบ้านปะไลอยู่ทางนั้นบ่
โดย
โอ้แต่คือได้มาอยู่พี้
มาอยู่นำพ่อเฒ่าแต่
อืม
เมื่อก่อนมีพ่อเฒ่าโดย
พ่อเฒ่าอยู่พี้ อืมพ่อเฒ่าอยู่พี้แล้วมาอยู่พี้บัดนี้น่ะ
โดย
อืมนั่งอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่
นั่งอยู่ดีๆแม่นาง
อา
ซั่นแล้วไปอยู่ผู้ไปอยู่ตู้ผู้ไป
<laughs>
เออพาน้องไปอยู่ตู้ไป
อา อ๋อแล้วมาอยู่อยู่นี่ผัวนี่เป็นคนบ้านนี้บ่
ผัวนะเพิ่นอยู่บ้านดงพุงบ้านน้องสายไหม
อ๋อบ้านน้องสายไหมพู้นเนาะแล้วมาอยู่พี้บัดนี้
โดย โดยมาอยู่พี่
ครอบครัวทางเพิ่นก็บ่ได้มีคือกันบ่อยู่ทางบ้านผัว
บ่
ก็บ่ได้มีดินมีดอน
เพิ่นก็มีอยู่แต่ดินบ่กว้างหั้นนะ
อืมก็พอสิได้แบบว่าอยู่เนาะ
โดย
บ่ได้แบ่งกันบ่ได้เนาะ
โดยแบ่งกันบ่ได้แล้วบัดนี้ลูกเพิ่นก็หลายหั้นนะลูกเพิ่นก็ห้าคน
มันบ่กว้าง อื ม ก็เลยพากันมาอยู่พี้บัดนี้
โดย
อืม
แล้วข้อยก็เลยบ่อยากเมืออีหยังก็ได้
อ่ามาสู่ชีวิตอยู่พี้
โดย
ตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่หาใหม่เนาะ
โดย
เอ่อสบายดี
สวัสดีพ่อตา
บ่ตา
บ่าวแสน
<laughs> บ่ตา
เดี๋ยวพ่อตาขยะเลยเนาะว่าผิดเลย
สบาย เออเนาะจำบ่ได้เฉยเนาะเออพี่น้องเอ้ย <laughs> เอออันใดเงินเฮียน่ะหั่นเอาไว้เอาไว้แม่
เอาให้แม่มึงไว้
อืม
มึงเป็นมึงสิเอาของมัน
พากันอยู่นี่ไปเนาะ
มึงไปเอาเวียกงานมึงพูด
โดย
พากันอยู่นี่ไปก่อนซ้ำหามาหาได้พี่น้องเอ้ย
ให้นึกว่านะเบ้าอันอันจักสีฟันพอได้ซื้อขนมกินนี่ยาก
อ๋อ อยากกินขนมคือกันบ่เจ้ากะ
โดยขนมก็ยากขนมนะ
<laughs> คือคือปากแรงแท้
โคนึกว่ายาย ฮะ
คือปากแรงแท้
โยกเขียวมากกระเด้ง
เอ่อเคี้ยวหมากพร้อมบ่น่ะ
โดย
<laughs> เอ่อขนมขนมกับคำหมากอะไรอันนั้นกว่ากัน
โยเคยกินมาสอง
<laughs> คิดว่าชอบเป็นไรคือจังอยากเคี้ยวหมาก
มันยากนี่แหละมันยากเคี่ยวนี่แหละยาย
เออ เอ้ยเนาะอ่าครอบครัวเพิ่นก็เคยช่วยเหลือมาคือกันล่ะว่า
ไผ
ครอบครัวแม่ตู้เพิ่นน่ะ
เพิ่นก็เคยคือกัน
อืมแม่นบ่บ่เฮือนเพิ่นน่ะ
แม่นหมดนั่นแหละ
อืม
บ่าวบ่าวหยังบ่าวโอลิ
บ่รีบบ่
บ่าวโอลิ
อืมโดยโดยอ่าสิมีเงินให้บ่สิบสามพัน
โอ้ยขน้อยคอนึกว่าเนี่ย
เนาะขอเงินแบบ
ฟันก็ได้
สิมีให้บ่พี่น้องเนาะนั่งนำกันดีมาขอเงินกันโลดอันนี้เนาะ
จักแล้ว อยู่
เนาะไอ้คือบ่แสนมีเงินแท้นี่
อยู่ก็มีเลยเนาะ
<laughs> ฮะแม่นบ่
มีแหละยาย
เบิ่งอยู่เด้คือว่าคือคนมีเงินนี่ฮะ
อยู่จังไรขน้อย
โอ้
ขน้อยตวงไปแล้วจังเชื่อมี
เว้าตวงไปบ่มีก็บ่ได้เด้บ่จะให้ก็ได้
ป้าอุ่มอุ่ม
ให้ได้ก็สามพันนี่แหล้วเด้อพอได้ซื้อน้ำกินเด้อ
สาธุเนี่ย ดู
เอ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิให้ทางอ่าสาวเทืองเพิ่นนำแน่เนาะอ่าสิบพันเด้อพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
โด ยขอบคุณขอบคุณบ่แสน
บ่แซนก็บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเลยแหละมื้อนี้น่ะ
โดย
เพราะว่าตอนแรกน่ะคิดว่าสิบ่ได้เข้ามานี้เพราะว่าบ่ต้าเพิ่นว่ามีมีที่อยู่สองทางสองหม้องอะนะ
โดย
อ่ามี
ในบ้านนี่บ่ปะตะ
บ่เพิ่นว่ามีที่อยู่สองหม้องแหละตอนแรกน่ะคิดว่าเพิ่นสิอยู่พุ่นน่ะนะแต่วันนี้มาคุยกันไปกันมาแล้วก็เลยว่าเอ้าเลือกอยู่นี้อะนะ
โดย
ให้มันเป้าอยู่
ให้เพิ่นมาอยู่พี่อ่าพอดีได้อยู่ใกล้กัน
โดย
ชวนกันไปหาหั้นหานี่
เชี่ยวขน้อยได้ยาเอ้ยนั่นน่ะ
เสี่ยวกันบ่
โดย
อ่าเป็นเสี่ยวกัน
อย่าเป่าอย่าเป่าลูกอย่า
โดย
อ่าๆบ่ได้พากันชวนกันไปหาต่อยไข่มดแดงยามนี้
เป่า พัง
โดย
อ่า
อีนมันเคยไปอยู่ดอกมันน่ะ
บ่บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ไปไปหาหน่อไม้มัน
อันมันไปหาหน่อไม้มาให้อันยาแล้ว
อืมโอ้ก็มีอยู่เด้เนาะ
โดย
พอได้พอมีอยู่ซั้นเนาะช่วงนี้เนาะ
มีพอมีอยู่ไปส่วนนั้นก็ได้
เอาหน่อไม้เทือง
ได้เทื่อละสิบละซาวนั่นแหละบ่าว
เอ่ อบ่เป่าน้ำเด้อบ่เป่าปิดเด้อ
ได้เทื่อละสิบละซาวพอได้ซื้อหมากพริกเกลือแป้งนัว
อ่า เอ่อไปขายโอ้คือนี่กำลังสิไปขายหน่อไม้
โดยกำลังสิไป
พอดีว่าตาเพิ่นสิซื้อแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้ก็พอได้ซื้อข้าวเนาะ
บ่ต้าเลยไปกลับเพิ่นว่าพอได้ซื้อข้าว
เออว่าตาเพิ่นจองได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พอได้ซื้อหน่อไม้เนาะเอ้ยพอได้ซื้อข้าวเนาะอ่
โดย โดย
โดยขน้อยกับเงินชาวพันนี่กับขน้อยให้ปัวขน้อยไปซื้อข้าวแล้ว
า อ่า
มันยังอันนั้นอยู่มันยังอยู่ในเฮือน
อ่ ก็พากันหา
ไปคุมื้อบ่าว
อ่าซื้อมื้อไปเนาะแต่ละมื้อ
โดย
โดย
หาแนวมาขายแล้วก็ซื้อข้าว
อันบ่แม่นบ่แม่นเว้าปากปิ่นบ่ตาเอ้ย
บ่าวแสนเนาะ
อันอันบ่แซนนี่
โดย
อัน หลานขน้อยทุกข์คือขน้อยให้ให้ให้เจ้าฟังอะไรยาย
อืม
บัดผู้อีจากอีจาจะได้อันยาย
อืม บ่มีก็เฮ็ดได้ซะเนาะพากัน
โดย
สู้เอาหาเอาแหล้วเนาะอ่าคัน
โดย
คือมันหามันเข้าจังบ่
เฮาดุมันน่ะคัน
ไปพู้นไปลูกไป
อ่าคันเฮาดุเฮามันเฮาบ่อยู่ซื่อๆน่ะจั่งใดเฮาก็พอได้อยู่ได้กิน
โดย
อ่าถ้าว่าเฮา
ไปทุกมื้อบ่าวเอ้ย
อืมถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังนี่มันก็ให้มีมันก็บ่มีคือว่าหั้นแหละเราต้องเฮ็ดนำหานำอันใดที่มันมันสิกุ้ม
บาง บางมื้อก็
อ่าครอบครัวเราก็เฮ็ดเอาเนาะแล้วมันสิได้สิมีหั้นน่ะ
โดย โดย
เราก็พากันเฮ็ดกันสร้างเอาอดทนเอาแหล้วเนาะ
อย่าเฮ็ด อย่าดึง
มันก็ แรกๆมันก็สิเมื่อยแหน่แต่ว่าคันเราผ่านไปได้แล้วมันก็สิเฮ็ดให้
แม่น
มันดึงนะคือมันดึง
ชีวิตเราดีขึ้น
แม่น
อ่าแต่ว่าช่วงแรกๆเราก็อดทนเอาก่อน
อย่าดึง
โดยบ่าวตา
อ่า
บ่าวแสนนะเราก็ลงนำเจ้าแล้วเด้
ของอันอันของเจ้ามานำติ
สิไป <laughs> สิไปไสก็ไปนำแม่เราลงนำเจ้า
อ่าว่าตาเพิ่นมาหาเรื่อยพุ่นเนาะอ่าว่าซั่น
<laughs> บ่าวต้าเพิ่นมาเรื่อยอยู่
เอ อ ว่าตาเพิ่นมาเรื่อย
ข้อยก็ บ่เคยเห็นเจ้าจ้าคือบ่เป็น
เห็นตลอดแหละเห็นบ่าวแสน
บ่เคยบ่
โดยขน้อยบ่เห็นเคยเห็นจักเทื่อ
อ๋อแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นรู้อยู่เนาะ
โดยเรา
อ่าเบิ่งเบิ่งอยู่ไสเบิ่ง YouTube บ่
ติดตามช่อง เบิ่งเบิ่ง YouTube
อ๋อ โดยโดย
อันนี้
<laughs> อะหยังล่ะ
เบิ่ง อยากกินนม
อยากกินนมแล้วบาดนี้อ้าว
<laughs> เอาล่ะกินนมก่อน
พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อายป้าลุงบ่นี่เนอะ
<laughs> ขอโทษขออภัยนำเนาะ
ป้าลุงเพิ่นเบิ่ง <laughs>
หลานอยากกินปูแล้ว
โอ้ย อ่าใครเพิ่นบ่ได้กินนมชงเนาะ อื
โดย โอ้ก็ไปกินนมชงแฮงกะเต็กแล้วบ่าวเอ้ย
ม ยังบ่ยังบ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
อ่า อันนี้ก็พอได้ ยังพอได้ออกนมอยู่ส่ำนี้ก็เนาะจักปีแล้วนี่
ยัง หากะปีหกเดือน
อื มปีหกเดือนเนาะ
โดย
อาๆๆปีหกเดือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อืม
ปีหกเดือนยัง
อ่าอดเอา
ขน้อยนั่น
บ่ทันได้
จักหน่อยลูกเต้าใหญ่ก็พากัน
อันยายขน้อยน่ะ
เฮ็ดกันสร้างหาเอาเนาะ
อันเดี๋ยวนี้จะเว้านิดนึงเดี๋ยวนี้
โดย
เว้าหยังแม่ตู้
ขน้อยนั่นจะโคตานางนำอาญาเดี๋ยว
อาอยากได้ตะนางอีกแหละ
ขน้อยอยากได้แฮงแฮงตานาง
โอ้ยเนาะอยากได้ตะนางก็เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะบ่แสนก็จักสิช่วยได้ใดแล้ว
โดย เอาเชนเจ้า
ก็ไปแม่ตู้ก็ไปหารับจ้าง
เจ้าบ่ช่วยลายก็ได้ตานางขน้อยก็เอาดอกอันบ่เชน
<laughs> อันนี้น่ะ
ก็ ก็ยังเว้าอยู่เนาะยังเว้าอยู่
อ่า
อัน
เถียงกันนะกับหลานนะอันยาย
ช่อง YouTube นะ เพิ่นต้องมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยอีกคนอัน
แม่นแม่น
อันนี้แบบ
อ่าเรื่องเรื่องอยากได้นี่ก็อ่าไผก็อยากอยากให้ได้เนาะ
ไผก็อยากได้
แต่ว่าก็อยากให้ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเนาะผู้ใหญ่เพิ่นแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิคิดเห็นตัวนี้น่ะเนาะ
โดย แม่น แม่น
เรื่องการช่วยหรืออิหยังอิหยังวัตถุอิหยังเข้ามาต่างๆก็ถ้าว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เพิ่นสิช่วยเนาะ
แม่น แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิช่วย
อืม อ่าแต่ว่าทางเพิ่นอยากได้ตะนาง
โดย
เออได้ตะนางก็เฮ็ดจั่งใดซะคันคือบ่มีผู้ช่วยก็เราก็
ก็คือว่า
เฮ็ดเวียก
แม่น
เออเฮ็ดเวียกไปรับจ้างมาแลกเงินเล็กน้อยอ่าก็เก็บไปซื้อไปเนาะเล็กน้อยอันนั้นพี่น้อยถ้าเราสิ
แม่น
อันนี้อัน
ไปคิดว่าหวังว่าเออให้ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยตลอดก็บ่ได้เนาะ
คุณเขาว่าโอดีได้มาเฮ็ดเฮือนให้ขะน้อยนี่นะ
อ่าก็มันก็อิงตามพี่น้องเอ้ยนี่ก็
บ่าวโอดีมาเฮ็ดก็คือว่าแล้วผู้ใหญ่ใจดีพู้นเข้ามาช่วย
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าคือทางเงินสาวสาวเทืองเพิ่นนี่ก็ตอนนี้ก็เบิ่งค่อนข้างก็คือสิลำบากแน่ตอนช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เขา โดย
เพราะว่ากำลังฮุบกำลังย้ายมาใหม่หั้นนะ
แม่น
อ่าก็ว่า
ได้ได้สองเดือนเลยนะ
ลำบาก
บ่
ได้สองเดือนแล้วแต่น้ำยังบ่มี
อ่า ที่หลักๆอีหลีก็คือมันยังใช้น้ำบ่
น้ำที่หลักๆเดี๋ยวนี้
อ๋อยังขาดเรื่องน้ำเนาะ
น้ำ
อ๋อยังขาดเรื่องน้ำเรื่องในอยู่
ลำบากนำน้ำกับข้าวกินนี่แหละ
อืมๆๆอ่าเรื่องน้ำเรื่องในพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้มี เราก็คอยเฮ็ดคอยหาเอาแหน่เด้อสาวเด้อเนาะ
โดย
คือว่าแสนเว้าแหล้วถ้าเราอยู่หม้องใดก็คันเราดูเอามันเราก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องการช่วยเหลือก็อันนี้ก็แล้ว
โดยบ่าวแสน
อิงตามทางผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเราเนาะถ้าเรายังมีบุญวาสนาเพิ่นก็เออเพิ่นก็สิเบิ่งเองเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
ว่าผู้ใดสมควรช่วยบ่หรือว่าจั่งใดก็เพิ่นสิเบิ่งเองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้เบิ่งเอานำกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราสิไปเสนอว่าเออนั่นนี่ให้เพิ่นช่วยเราก็เราก็บ่กล้าเว้าคือกันเนาะให้เพิ่นเบิ่งเอาเองว่าซั่นซะ
แม่น แม่น แม่นแม่น แม่นหั้นแหละ แม่นความบ่าวแสน
<laughs> โดยแล้วแต่ความเพิ่นอยากจะช่วยเราพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่เพิ่นอยากช่วยหั้นนะ
อ่า โดยโดย
แล้วแต่เพิ่น
เราก็ จั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือทางสาวเทืองเพิ่นนี่ก็อ่าหลักๆอีหลีก็คือเรื่องข้าวบ่เจ้าก็
โดย ข้าวกับน้ำหั้นแหละน้ำก็
อ่า ยังบ่ทันได้มีน้ำใช้เจ้าเอาอยู่ไสมาใช้
กินเฮือนบ่ บ่มีบ่
อ่า
แต่เก่าใช้นำพ่อใหญ่เพิ่น
บ่เจ้าเจ้าไปเอาอยู่ไสจ้ะแบบบ่มีเลยก็เราสิไปตักอยู่ไสจ้ะมาใช้
แต่เก่าก็ใช้นำพ่อใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่บ้านเพิ่น แล้วบัดนี้แหละ
อืม
อั่น เพิ่นว่าน้ำเพิ่น
เบิด
เบิด แล้วเพิ่นละบ่ให้
อ๋อ
บ่ให้เป่งนำบัดนี้
บัดนี้เราไปตักไสมาใช้
บ่มี
บ่มีเลยนี่
และอีกอย่างแต่เก่าก็น้ำกินก็เอานำเพิ่นนี่
อ้าว
แล้ว
อืม
จักแบบใดแหละ เพิ่น ย้านลูกเขาน้อยเฮ็ดก๊อกเพิ่นเพแล้วเพิ่นบ่ให้เอา
เอ้าก็แบ่งกันใช้หั้นแหล้วแบ่งกันใช้แต่ว่าให้ผู้ใหญ่สูบ
<laughs>
คือเอื้อยเพิ่นนี่เพิ่นสูบได้เพิ่นให้เพิ่นสูบผู้ใหญ่เราก็
เพิ่นยัง
บ่ว่าดอกว่าสิไปเฮ็ดฮักโลดเนาะ ก็แบ่งปันกันใช้เนาะ
แล้วก็เลย ก็เลยให้เด็กน้อยลงไปเอาอยู่
เราอยู่ใกล้กันต้องพึ่งพาอาศัยกันได้
พู้นไปเอาพู้น
อ่าโต เพราะว่าทางทางแม่ก็ผู้ใหญ่ช่วยคือกันแม่นบ่
แม่น
ผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาก็ต้องแบ่งปันกันเนาะ อ่า เป็นจั่งใด <laughs> ย้านมันฮักบ่
นั่น
อื
แล้วเด็กน้อยเนาะ
ม
เด็กน้อยไปสูบ
บ่ก็ผู้ใหญ่ได้ไปยุ่มคือจั่งเอื้อยนะ
ลางเทื่อว่า
พวกเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ไปสูบเอง
อั่นแม่แม่กับพ่อบ่อยู่หั้นนะ ก็เลยแต่งลูกไปนี้หั้นนะบางที
อืม อ๋อบ่คันคือเจ้าบ่อยู่คันคือว่าน้ำบ่มีเจ้าก็ไปเอาไว้ก่อนหั้นนะเอาไว้ก่อนจักถังสองถังแล้วก็
ตื่น ตื่นมามันเพาบ่ทันบ่
อ่าไปเลยแม่นบ่
แม่นตื่น
ตื่นมาแล้วแม่นไปเลยแม่นบ่นี่
ไปเลย
อ๋อ
ข้าวก็มีแต่ลูกหนึ่ง
แสดงว่าบ่ค่อยได้อยู่แม่นบ่ช่วงนี้มันคือมาแล้วนี่เนาะ
แม่นมาแล้ว
ปกติเราตื่นมาแล้วมันเราไปเลย
แม่น
อ๋อ
ข้าวเช้าก็จนบ่ได้กินพู้นแหละ
โดยโดยโดย
ไป
อื ม
คือมื้อนี้นี่พ่อบัดเจ็บตาเลยบ่ได้ไปนำแต่เก่าก็พ่อไปนำ
อืมอืม อื ม เอาเอาอดทนเอาแล้วซั่นเนาะ
โดย
โดยเอาก็เท่านั้นเด้ออันสาวเทืองเด้อ
ไม่ตามตา โดย
ว่าแสนก็มาเยี่ยมมาถามเบิ่งเนาะ
โดย
มาอัปเดตให้เบิ่งพร้อมแหละพี่น้องเพิ่นพาเพิ่นก็เพิ่นก็ใช้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่พอพี่น้องเนาะ
แต่บ่พอพอ
ยังบ่พอผ้าเพิ่นสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อไม้สิบแผ่นมื้อนั้นน่ะ
มันจะไม่ใช่ตั้มก็โอเค
อ่า เพราะฉะนั้นประมาณ อ่าคักแต่นี่ประมาณสิบห้าเนาะสิบห้าแผ่นแต่ว่ารวมกันตะกี้อะนะ
โดย
สิบห้าอาจจะพอพออยู่เนาะ
โดยน่าสิพออยู่
อืม เอาก็จังคอยเฮ็ดไปไปแหละเนาะก็พอใครกลัวบ่บ่ได้ใช้เลยอยู่เนาะ
โดย ใครกว่าบ่มีแบบ
แม่นใครกลัวเราบ่ได้ใช้เลยอยู่
<laughs> โดย
พี่น้องเอ้ย เอากาเท่านั้นเด้อสาวเทืองเด้อเดี๋ยวว่าแสนกลับก่อนบัดนี้เนาะอยู่ดีมีแรงสู้ต่อไปน่ะเด้อ
โดยอ่า โดยขอบบุญขอบคุณเด้อ โดยอยู่ดีมีแฮงบ่าวแสนก็ได้อ่าสวัสดี
โดยโดยสบายดีเนาะ โดยโดยไปเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจากนั้นเราก็ได้มาแล้วนะก็เลยอ่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่น่ะเพิ่นมาซื้อที่อยู่นี่แหละก็เลย
โดย
<laughs> ไปถามไทยเพิ่นเด้อพี่น้องเป็นจั่งใด
<laughs> โดย
<laughs> โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปมาถามไทยทางอันสาวเทืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าภูมิฟ้าเพิ่นก็ใส่แล้วแต่ว่าพอๆพี่น้องเนาะปากกระจาดพี่น้องเอ้ย เอาก็จังไดก็ขอให้ทางครอบครัวเพิ่นสู้ต่อไปให้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่เสียใจขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย